พวกโง่ไอ้สัตว์เย็ดแม่เหมือนเจ๋งไอ้เหี้ย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้อยู่กับช่องบิวคุงนะ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง การเสียความรู้สึกในการเล่นเกมทุกๆครั้ง เวลาโดนชอบพวกเขาว่าชอบพวกเล่นว่ากระจงกระจอกไอ้กงไอ้กากเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยที่ผมจะบอกคอนเทนต์นี้ให้ได้ให้ฟังเลย สรุปให้ฟังเลยนะ ก็กดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยนะ ก็พร้อมไปแล้วใช่ไหมก็ไปเล่ากันเลยนะ ก็ มีอยู่ หลายๆหนเลยที่ผมมาเล่นเกมเนี่ย สังคมมันก็แย่หน่อยนะ มันก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่หรอก มันก็แล้วแต่คนอ่ะเนาะ เติมเยอะกับเติมน้อยมันก็แล้วแต่คน มันแล้วแต่คนชอบหรือไม่ชอบ มันก็เป็นที่เกมที่หาเรื่องเสียเงิน เสียเงิน แล้วแต่คนชอบความสุขอ่ะ มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหม ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดวนผมเนี่ย เทียบกับใครไม่ได้หรอก เวลาไปเทียบกับคนอื่นอ่ะ คนนู้นมันมีนู่นมีนี่อ่ะ ยังไง ผมก็สู้เขาไม่ได้หรอก เอาตามจริง ผมสู้เขาไม่ได้ ผมยอมรับในตัวเลย ผมมันไก่แค่ไก่ตัวหนึ่งอ่ะ แต่อย่างน้อยผมก็มีหัวใจนะ ใครไม่ชอบก็ไม่ชอบดิ ที่ประจำอ่ะ ก็ไม่มีอยู่แล้ว โทษที เรามันลุยคนเดียว solo player ทุกๆครั้ง มีแต่คำพูดว่าไอ้กาก ไอ้ไก่ เล่นโง่ ส่วนมากอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ปัญหา เจอบ่อย แม้กระทั่งเพื่อนผมอ่ะ มันยังว่าผมตรงๆอ่ะ ผมจะไม่ทำยังไง จะโกรธมันยังไงอ่ะ ความรู้สึกผมก็เจ็บใจเหมือนกัน ถ้าไม่เจ็บอ่ะ ผมก็ไม่ว่าอะไร เออ ถ้าว่ากระแทกแรงอ่ะ ผมก็เสียความรู้สึกเหมือนกัน ในความคิดอ่ะ ในความคิดอ่ะ แบบ แบบคนนู่นมีนู่น ขี้เกียจไปเกทับว่ะ โทษที พอดีผมบ้านผมไม่ได้มีตังค์แบบพวกคุณเนี่ย ไม่ได้เหมือน จี เอ็ม ซะหน่อย ผมไม่ได้เป็นคนดังใน YouTube เสมอไปหรอก ผมแค่จะตั้งใจทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็มี อะไรอะ ระดับไหนเดี๋ยวมันก็มีเองแหละ สิ่งที่สำคัญอะ เงินมันก็แค่ความสุขกับความรู้สึก ที่เราเก็บเอาไว้มาตั้งนานแล้ว อันเนี้ย อันนี้คำพูดนี้ผมก็พูดจริงนะ เพราะว่าคำพูดผมเอง ผมเองแหละ เวลาความรู้สึกมัน โดนกับตัวเองก็รู้สึกเจ็บอะ เจ็บแบบ คนละรูปคนละด้านอะ ถ้าเวลาสมมติคุณไป โดนเขาว่าไอ้ไก่ ไอ้กาก ไอ้อ่อน ไอ้เอ๋อ ไอ้โง่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณไปว่าเขาทำไมอะ ก็เขาไม่มีอะไร ก็เขาไม่มีอะไรจะ ทำอะไรได้ จะไปว่าเขาอะ เขาเน้นที่ฝีมือกัน เขาเล่นน่ะ เข้าใจไหม ส่วนผมอะมันก็แค่พอประมาณ ความต้องการ ความชอบหรือไม่ชอบ เนี่ยไอ้พวกในเกมเนี่ยผมก็ เออเอาพอประมาณพอนั่นแหละที่ผมเล่นก็เอาความพึงพอใจแหละ ผมไม่ได้ไปคิดอะไรมากอยู่แล้ว อันนี้ผมฝากรู้ไว้คิดเลยทุกคนก็ เป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ไว้เจอคลิปใหม่ครับผมบายครับ บาย เบื่อขี้หน้าเว้ย ไปละ